สวัสดีครับ ก็แบบมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง War League เนาะ อันนี้เป็น clan War League ซึ่ง <laughs> ไปดูบ้านที่ผมเจอนะครับ อือหือเห็นแล้วผมน้ำตาจะไหล ผมอันดับที่สิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้ และดูครับผมเจอบ้านสิบห้า ซึ่งถ้าเป็นบ้านสิบห้าที่ไม่โหดจะไม่ว่าอะไร นี่บ้านสิบห้าที่ป้อมอาวุธก็คือแบบ เกินครึ่งแล้วมั้งครับเนี่ย อีโก้ของบ้านสิบห้าแล้ว นี่ก็ของบ้านสิบห้า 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 แต่ยังมี spell tower อีกอะ โอ้โห ก็ภาวนาให้ได้สองดาวนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปตี war ขอมาตีบ้านธรรมดาก่อนนะ เพราะว่า ฐานมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ แต่จริงๆผมก็ใช้มังกรนะครับ แค่เปลี่ยนน้ำยานิดหน่อย เอาน้ำยาลากไม้มานะครับ ก็ เมื่อประมาณปีที่แล้วตอนอยู่บ้านสิบสอง ตอนที่น้ำยา เอ้ยพูดผิดตอนอยู่บ้านสิบสามนะครับ แล้วก็มีคนแบบคอมเมนต์ว่า ให้ลองใช้น้ำยาลากไม้หน่อยได้ไหม ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะใช้น้ำยาลากไม้ <laughs> เกือบปีนะครับกว่าจะใช้ให้ดูเป็นยังไง ยูทูบเบอร์ที่จริงใจนะครับ ก็ ไหวไหมในหลังนี้ เป็น Inferno ดูเดียวนะครับ Defense อยู่นี่ อยู่นี่ โอมตีด้าน Town Hall แล้วกันนะ หรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนมันไม่ค่อยอยากให้ตีด้านนี้เลย ช่างแม่งเปี้ยง โอ้โห ผมไม่เคยจะพลาดอะไรแบบนี้ ผมไม่เคยจะโดนยังไงล่ะ โอเค จัดการไปก่อน เล็กๆน้อยๆ แล้วเราก็ ตีจากด้านบนไปเลย จบๆ แล้วก็ตามด้วยบอลลูน ช่วยชีวิต healer ก่อน พูดผิด ชีวิต Archer Queen อ่ะช่วยได้แค่นี้ Archer Queen ที่เหลือช่วยตัวเองนะ เดินออกมา โอ้โห Archer Queen เอ้ย แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะยังไงดี นี่ผมว่าตีจากด้านบนเหมือนจะเป็นทางที่ผิดเลยนะครับเนี่ย แต่ทางที่ผิดก็คือทางที่ถูกได้นะครับ เปลี่ยนผิดให้กลายเป็นถูกอะ เคยเห็นปะ <laughs> น่าจะไม่ใช่วันนี้นะครับ นี่ก็โดนระเบิด Town Hall แบบรุนแรงมาก เอ่อ ไม่น่าร้อยเนี่ยตรงนี้ เขายังเหลือป้อมอาวุธฝั่งด้านล่างอีกเยอะเลยนะครับ นี่เป็นลางที่ดีหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะครับ แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ก็พอเลยแล้วกันนะครับ เพราะที่เราตื่นเต้นจริงๆคือตีวอล แล้วผมก็ได้น้ำมันจากหลังนั้นเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหมื่น กว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ไททันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไง สุดยอดจัดๆนะครับ มาเรามาตีวอลก็ ขี้เกียจขอนานแคนแล้วก็จะใช้วิธีนี้เลยนะ น้ำยาที่ใช้ก็เป็นผมว่า คือผมแอบดูมาแล้วผมคิดว่าฐานแคนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะเป็น ทางด้านของ เอ่อ ลาวาฮาวแน่นอนดังนั้น เราสามารถจะใช้ น้ำยา พิษมันไม่น่าจะดีขนาดนั้นลาวาฮาวมันแค่ถ่วงเวลาน่ารำคาญนะครับ ก็เป็นอันนี้แล้วกันนะ ระยะฟีดเอาไปฟีด มาครับ เราจะได้ลองใช้น้ำยาลากไม้กันด้วยนะ มา ไหวไหม ไม่มี Warden ด้วย Warden อัพอยู่ลืมไปเลย แต่ Warden ก็ ก็มีก็ดีนะ Warden ดีกว่า ไอ้เจ้าไอ้ปินปินเนี่ย ปินปินนี่ยังไม่เก่งเลยนะครับที่ผมคิดเอาไว้ก็คือ ผมจะตีจากด้าน Eagle แล้วก็ให้โยกไปทางด้าน Town Hall นะครับ โอเคก่อนอื่นก็คือต้องยิงให้โดน Air Sweeper อันนี้นะครับที่ผมต้องการให้โดนที่สุด เอ่อ Air Defense เออว่ะ Air Defense โอ้โห Air Defense มัน โดนไปมันก็ไม่พังด้วยเปล่าวะ มันต้องปาสามขวดเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย โอเค อันนี้น่าจะพังได้อยู่ เพราะว่าเป็นเลเวลสิบสี่นะครับสวยงาม เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะทำยังไงกับชีวิตดีนะ ปล่อยนี้ก็ไปช่วยฝั่งนี้อันนี้ก็ไปตรงนี้ ปึ๊บ แล้วผมก็แผ่แม่เบี้ยมาครับ แห่ไปรถแห่ มันไม่ทำงานหรอทำงานยัง ที่ผมเล็งเอาไว้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับแต่รอจังหวะดีๆก่อน พี่ทอหนึ่งขวด แล้วก็อ๋อผมลากไม้ช้าไป ทหารในแคนเคตตันมันออกมาเลยเนี่ย เอาล่ะช่วยคุยผมตายหาได้ไงวะ วัด งงว่ะ ช่างแม่งปะไหลนะครับ เอ่อน้ำยาลากไม้ก็หมดลงไปแล้ว เอ่อ คือถ้ามันร้อยมันคงจะเป็นปาฏิหาริย์จัดๆอะ <laughs> ก็เอาให้ได้เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ เหมือนเหมือนตีดีๆอาจจะร้อยได้นะครับรู้สึกรอบนี้ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะคุยผมตายเลยผมยังไม่รู้เลย ผมปานี่ช้าไปทหารแคนมันออกมาเลยปะ จบเลยนะครับ แม่งเอ้ย ได้แปดสิบห้าแปดสิบหก แปดสิบเจ็ด เก้าสิบได้ไหม เก้าสิบก็ยังดูดี โอ้น่าจะยากอะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเป้าหมายนะจ๊ะ เผาไปก่อนจ้า สวยครับ โมโนลิกเป็นป้อมที่แบบแก้ทางฮีโร่สุดละนะครับ ด้วยความรุนแรง เฮ้ย <laughs> โคตรอึดเลย คิง ไม่ยอมตายหาสักทีนะครับ เราได้ไปที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำดีแล้วนะครับ สำหรับบ้านสิบห้าที่โหด ว่าอาจจะได้เยอะกว่านี้ ไม่ก็อาจจะร้อยได้เลยนะ ทำเป็นเล่นไปถ้าผมตีเก่งๆ คือแบบบ้านวันนี้เราเจอแบบโหดๆเลยนะ สู้ไม่ไหวหรอกนะครับ แล้วผมตีโง่ด้วย เราก็สร้างไป แล้วน้ำยาลากไม้ก็ออกไปไป รำคาญแล้วนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าน้ำยาลากไม้มันใช้พื้นที่สามนะครับ มันใช้แค่สองเอง อ้าว ผมอัพได้แล้วเหรอเนี่ยรองเท้า เออว่ะ อัพไปเลยแล้วกัน โอเคครับ เป็นเลเวล สิบเจ็ด ซึ่งต่อไปก็จะเป็นเลเวล สิบแปด ซึ่งก็จะได้ดีเพิ่มอีก สิบสอง แต่ว่าโคตรใช้เยอะนะครับ อาจจะไม่ได้อัพเร็วๆนี้ ปล่อยมันนอนแอ้งแม้งไปก่อนละกัน โอเคครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ อ้อ ให้ดูนิดนึงครับ เมื่อวานได้ทำการ เอาเฮ้ย ไม่ใช่เมื่อวานเหรอ วันไหนวะ ผมจำได้ว่ามาอัพ เอ็กโบ ไว้นะ หรือว่าเมื่อวานอัพวาเดนวะ เมื่อวานอัพอะไร ลืมละ แต่จำได้ว่าอัพอะไรไปสักอย่างนี่แหละ เออช่างมันเถอะครับ บ๊ายบาย